ลูกค้าต้องการให้ไปซ่อมเครื่องห่อส่งหมู่ด่วนภายในหนึ่งชั่วโมง
รับทราบค่ะ เดี๋ยวไปตามช่างให้ด่วนเลยนะคะ มีงานซ่อมเครื่องห่อแน่นอนด่วนลูกค้าให้ถึงภายในหนึ่งชั่วโมง ครับผม
ครับวันนี้วันที่ สี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้เข้ามาเซ็ตเครื่องให้ลูกค้าครับอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม นี้ได้ทำการเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นเครื่องห่อหมูครีมหดครับ ครบผมอันนี้เป็นลาย เข้าตู้ครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเครื่องติดสติ๊กเกอร์ครับ
โกดังของเราตั้งอยู่ที่ สองแปดทับห้าคลองสิบสองหนองจอกกรุงเทพโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก